สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพีเออไม่ใช่ คลิป Bi-weekly ชาวธาตุน้ำนะคะ ประกอบไปด้วยสามราศีคือ สามใช่ไหมสามแหละนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองห้าหกสาม เนาะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ คือคนโสด มีคนคุย มีคู่คนเก่าแฟนเก่า และก็ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลัคนาสามารถดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแม่หมอแปะวันที่เรื่องวันเกิดเอาไว้ในให้ช่อง description แล้วก็ลงไปตรวจสอบกันได้นะจ๊ะ แม่หมออิงศาสตร์ตะวันตกนะคะ เรื่องวันเกิดก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่หรอกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ขอดูหน่อยว่ามีนกรกฎพิจิกในความรักในช่วงที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย สำหรับคนโสดนะคะ พูดเลยว่าช่วงเวลาที่รอคอยมาถึงแล้วนะคะสำหรับใครที่โสดแบบนานนานนะคะ โสดแบบยาวนานมากๆ พูดเลยว่าพอมาถึงจุดนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ คุณจะได้เจอนะคะ ข่าวดีของคุณคือ มันมีคนใหม่และก็คนเก่าที่วนกับที่วนมาหาคุณนะคะ และพูดเลยว่าคนใหม่ดีมากดีจนไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วนะคะ ดีตั้งแต่หัวจรดเท้าอาจจะตรงปกตรงสเปคนิสัยดีไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ตรงปกอะไรก็ว่าไป ส่วนคนเก่าๆที่รอคอยนะคะ มันก็มีการวนกลับมาเหมือนกันเนี่ย พูดเลยว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าในต้นกันยายนนะคะ ความสัมพันธ์คนโสดจะเป็นอย่างไรเอ่ย คนโสดนะคะ ในต้นกันยายนเนี่ย The Hierophant ขึ้นมา Magician ด้วย โอ้โห คนโสดคะข่าวดีของคุณในช่วงต้นกันยายนพูดเลยว่าความรักนะคะ ความรักของคุณเนี่ยเบิกบานแน่นอน คือมันจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณและทำให้คุณรู้สึกว่า อุ๊ย มันคนคนนี้น่าสนใจนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเออเนี่ยอยากลองลงเล่นในความสัมพันธ์ดู The Lover มันขึ้น โอ้โห พูดเลยว่าคุณได้เจอคนคนนี้แล้วแบบมันเหมือนฟ้าลิขิตนะคะ แบบรู้สึกอยากได้ รู้สึกอยากโดน มันต้องเป็นคนคนนี้แหละ เขาแบบเขาดูตรงปกตรงสเปคถึงมันจะแบบมีเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ นิสัยของเขาอาจจะไม่เข้ากับเราก็ได้ แต่มันเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยแล้วสามารถแก้ไขกันได้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าน่าลองเปิดใจดีนะคะ ขอดูหน่อยว่าเขานะคะเป็นใครเอ่ย เขาเป็นใครอะคะ The Hierophant โอ้โห คนดี <laughs> เป็นคนดีคนหนึ่งเป็นอารมณ์แบบพ่อพระนะคะ เป็นอารมณ์แบบคนดีอะอ่อนน้อมอ่อนนุ่มอ่อนโยนอะไรก็ว่าไป แต่ว่าเขามีความเป็น King Sword นะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบโดดเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่คำไหนคำนั้น เป็นคนที่แบบตัดไม่ไม่โลเลนะคะ เป็นคนที่ไม่โลเล ถ้าแบบตัดสินใจว่าเออต้องการความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นคนแบบนั้นเลย พูดจริง พูดพูดจริงทำจริง แล้วก็เป็นคนที่แบบบางครั้งอาจจะ เออ ขอดูหน่อยเซอืม แล้วก็แบบมีความแบบรวย <laughs> อาจจะมีความรวยนะคะ คืออาจจะมีเงินให้ใช้เยอะไม่ไม่ขัดสนในเรื่องของการเงินเนาะ แต่ประเด็นคือ Eight of Cup มัน reverse แม่หมอคิดว่าเขาเข้ามาณจังหวะที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการความรักสักขนาดนั้น เออเข้ามามันก็มีให้คุยก็รู้สึกถูกอกถูกใจนะคะ แต่ก็แบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะลองลงเล่นเบอร์เบอร์ใหญ่เบอร์แรงอะไรขนาดนั้นนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อคะไปจนถึงกลางกันยานะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย Queen of Coin เหรอ แม่หมอคิดว่าถ้า โอ้โห เออในสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณและเขาอะคือคุณอะอาจจะรู้สึกว่า เออ คุณยังอยากจะไปข้างหน้า หรือยังรู้สึกว่ายังอยากจะได้โอกาสใหม่ ๆ เขามีความเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ แต่ณตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ยังไม่อยากให้มันเป็นณเวลาเนี้ยนะคะ ยังไม่อยากให้แบบมันเป็นตรงนี้หรืออะไรแบบนี้ ยังไม่อยากจะให้มันแบบลงเล่นลงใจหรืออะไรณขณะเนี้ย คือยังอยากจะแบบดูดูกันไปก่อน คือเขาอาจจะมองว่าคุณอะเป็นเนื้อคู่ของเขา เป็นคนที่เขาต้องการณตอนนั้นจริง ๆ หรือตอนนี้เลยก็ได้ แต่ประเด็นคือคุณยังรู้สึกว่า เออ เขายังไม่ใช่คนนั้นของคุณ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะรอดูเขาไปก่อนอะคนดีก็จริงแหละ มันเป็นคนดีก็จริง แต่มันไม่ใช่คนที่เรารักอะเก็ตปะ เป็นคนดีนะคะ แต่ไม่ได้รัก <laughs> ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ขอดูเป็นระยะยาวดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้เนาะ อะ Romance Angel อยากบอกว่าอะไรคะ Keep an open mind นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่า เออ มันถึงเวลาแล้วอยากลองเปิดใจดูไหม เปิดใจดูได้นะคะ ลองเปิดใจแล้วรอดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆ คือเขาอาจจะยังไม่ใช่ตอนเนี้ย แต่ถ้าแบบคุณดูไปเรื่อยๆ เขาอาจจะแบบเป็นคนหนึ่งที่ดีมากๆ คนหนึ่งก็ว่าไปนะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่งเป็น reconciliation นะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับคนเก่าๆเนอะ มันอาจจะมีคนเก่าๆที่วนกลับมานะคะ อีกใบหนึ่งเป็น Worth waiting for อ่ะ พูดเลยว่ามันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ ไม่ว่าคุณรอคนใหม่หรือรอคนเก่า แต่ว่าเมื่อมันมีการวนกลับมาแล้วมันจะคุ้มค่านะคะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ คือราศี สิงห์ค่ะ เมษและก็ กรกฎเนาะสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนมีคู่ เอ้ย คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีนกรกฎพิจิกขอดูหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมาอย่างไรเอ่ย โอ้ เออ make money เนาะแล้วมีความสุขนะคะ เหมือนคนคุยเหมือนชาวคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคู่มีการวนกลับไปคุยกับคนเก่าๆ แต่พูดเลยว่าคุยกันได้แป๊บเดียวก็อาจจะแบบต้องหยุดต้องสตั๊กกันไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นอารมณ์แบบคุยแล้วเหมือนจะไปกันไม่รอดยิ่งมัน เอ่อใช้คำนี้นะว่าเมื่อก่อนมันเคยจบกันแบบไหนอะตอนนี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์เดียวกันอะนะคะ เพราะว่าเหมือนยิ่งคุยมันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นมันมีความแบบ <coughs> เป็น the strength กันอะนะคะ แข็งใส่กันทั้งคู่อีโก้กันทั้งคู่หรือไม่ก็แบบมันมีคนใดคนหนึ่งที่แบบยอมจนเหนื่อยและเลยรู้สึกว่าเออปล่อยปล่อยไปเหอะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ ถ้ามันดีมันก็คงจะดีไปตั้งนานแล้วมันคงแบบไม่ต้องมาพยายามไม่ต้องมาอะไรแบบนี้แม่หมอคิดว่าคนมีคู่คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคนรู้สึกที่อยากจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นเรื่องของความเพ้อฝันแหละนะคะคือพยายามจนเหนื่อยแล้วอะจนรู้สึกว่าแบบ ไม่เอาแล้วอะนะ Wheel of Fortune คือแบบโอ้โหกลับมานะตอนแรกคือแบบรู้สึกแบบพรหมลิขิตแน่นอนกลับมาแล้วได้คุยกันสุดท้ายไปกันไม่รอดเหมือนเดิมนะคะพี่นกพี่แม่หมอเคยดูเอ่อดูดวงของพี่นกนะคะ Bird Eye View เขามีคำหนึ่งที่แม่หมอชอบมากเลยว่าเอ้ยไม่ใช่เขาพูดเอาไว้ประโยคนึงคือณตอนเนี้ย ดวงดาวมันมีการเอ่อเดินถอยหลังนะคะคนเก่าๆมันก็เลยมีการวนกลับมาเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือไม่ว่าคุณจะกระโดดกลับไปหาคนเก่าหรือจะเริ่มต้นกับคนใหม่คืออยากให้รอดูช่วงกันยาไปก่อนนะคะว่าสถานการณ์มันจะเป็นแบบไหนเพราะว่าเพราะช่วงกันยามันจะมีโอกาสที่ดาวมันจะเดินมันจะเดิน วนกันกลับมาอีกรอบก็เลยไม่รู้ว่าไอเนี่ยไอพวกที่แบบกระโดดกลับไปหาคนเก่าสุดท้ายมันก็ไปกันไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าคุณรีบร้อนจนเกินไปแล้วมันเป็นเอ่อสิ่งที่เกิดจากดวงดาวด้วยนะคะพวกดาราศาสตร์ทั้งหลายแต่แม่หมอไม่มีความรู้เรื่องนี้นะก็ไปฟังฟังเขาพูดมา <laughs> นะคะก็ให้เครดิตเขาไปเนาะเพราะฉะนั้นบางคนคู่คนคุยนะคะคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคู่ที่กระโดดกลับไปหาคนเก่าแม่หมอคิดว่าจากหน้าไพ่แล้วคุณคงรู้สึกว่าแบบไม่น่ากระโดดกลับไปเลยนะคะน่าจะอยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้วอ่ะขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือนกันยายนความสัมพันธ์ของคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้โห มันไม่มีความสุขเลยว่ะ สำหรับบางคนที่ยังแบบอยู่คุยกับคนเก่าๆนะคะ หรืออาจจะมีคนคุยที่แบบไม่ใช่คนเก่าหรอก แต่ก็คุยกันมาอะไรแบบเนี้ย พูดเลยว่ามันดูไม่มีความสุขเนาะ เหมือนคุณไปเจอบางอย่าง เจอตอบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเออนิสัยเขาบางอย่างอันเนี้ย คุณไม่โอเคเลยนะคะ คุณไม่โอเค คุณไม่แฮปปี้ แต่ก็แบบพยายามที่จะพูดคุย พยายามที่จะแก้ไขซึ่งกันและกัน แต่แม่หมอคิดว่าคุณ คุณอาจจะมองว่าอันนี้อาจสลับกันได้นะคะ มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไม่โอเค และฉันก็ไม่เคยที่จะเป็นแบบนี้ แล้วเธอมาเป็นใส่ฉันทำไม มีการแก้ไขกันอะไรกัน แล้วแบบว่าพอมันแก้ไขกันได้แม่หมอคิดว่ามันก็ดีเป็นพักๆ แล้วสุดท้ายแล้วก็แบบเป็นอารมณ์แบบเราจะไปเจอข้อเสียเขาทีละข้อทีละข้อทีละข้อ แล้วแบบคุณก็ต้องมานั่งตรึกตรองดูว่าโอเคไหมไปต่อดีหรือเปล่า โอเคไหมไปต่อดีหรือเปล่า ค่อนข้างที่จะมีความสับสนและเหมือนคุณค่อนข้างที่จะแบบลงลึกในความสัมพันธ์นี้ในระดับหนึ่ง คือแบบก็อยากจะจริงจัง แต่ว่าเออถ้ามันไปกันไม่รอดจริงๆ ก็อาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของแบบเวลาไป เลือกที่จะแบบรอดูสถานการณ์ไปก่อนดีกว่า คือมันก็สุขแหละ แต่มันก็สุขไม่สุดทุกข์มันก็ทุกข์ไม่ได้หมดอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเออ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนคุยของคุณ ถามว่าคนคุยรู้สึกยังไงกับคุณ แม่หมอคิดว่าเขามองคุณเป็นโอกาสดีๆ โอกาสหนึ่งอะ และมันมีความเป็น The Devil คือเหมือนเขาเป็นเป็นช่วงแรกๆนะคะ รักๆใคร่ๆ คือค่อนข้างที่จะแบบอ่าชอบที่นิสัยด้วย ชอบที่หน้าตาด้วย แล้วก็ชอบที่แบบนู่นนี่นั่นด้วย ค่อนข้างที่จะลุ่มหลงกันในแบบเป็นอารมณ์แบบโปรโมชั่นเลยนะคะ อารมณ์แบบโปรโมชั่นเลย คือช่วงแรกๆแบบโอ้โหดูดีไปหมดเลยอยากได้อยากนี่นู่นนี่แบบ ค่อนข้างที่จะชอบคุณมากๆในระดับหนึ่งนะคะ มองคุณเป็นโอกาสอันดีงามในชีวิตเลย แต่ว่าถ้ามาไปกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะมองโอกาสหรือเปล่าอ่ะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา โอ้โห คุณเนี่ยนะ เอาความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าเขามีอีโก้หรือเขามีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค แล้วทำให้คุณรู้สึกแบบเออ เราควรจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปดีไหม รู้สึกมีทางแยกในชีวิตนะคะว่าไม่รู้ว่าจะไปต่อ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะยังไงยังอยากจะแบบ มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบบางทีมันก็ดีบางทีมันก็น่าเบื่อแล้วคุณรู้สึกว่าเออทอมันพอมันดีมันไม่ได้ดีสุดแต่พอมันแย่ปุ๊บโอ้โหแย่สุดเลยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบต้องมานั่ง เขาเรียกว่าอะไรอะต้องมานั่งแบบเปรียบเทียบกันอะว่าคุณจะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ดีหรือเปล่านะคะอ่ะ เอ่อทีนี้แนวโน้มสถานการณ์ของคุณไปจนถึงกลางกันยาจะเป็นอย่างไรเอ่ย Queen of Coin แม่หมอคิดว่าคุณเนี่ยนะคะจะค่อนข้างรักตัวเองมากๆ คือโอเค make money แล้วมีความสุขมีเงินใช้เนี่ยเอาพอเอาเอาแค่งั้นเอาแค่นี้ก่อนจะพยายามไม่สนใจเรื่องความรักส่วนเรื่องความรักปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลา คือคุณเป็น Queen Coin แต่คุณไม่ใช่ Queen ครับ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าคุณจะยัง เออรักษาคนคนนี้ไว้รอดูสถานการณ์คุยกับเขาไปเรื่อยๆ และอาจจะโฟกัสเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรักอะถ้าความรักมันจะดีสักวันหนึ่งมันก็คงมีสัญญาณมาบอก เพราะฉะนั้นขอเป็นไปเรื่อยๆ ในสถานการณ์ที่มันควรจะเป็นไม่ใช่แบบว่าปุบปับฉับพลันอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยว่า Romance Angel อยากบอกว่าอะไรเอ่ย Passion นะคะ เนี่ยมันจะมี passion ระหว่างคุณและเขานะ ถ้าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไม่อยากให้รีบร้อนไม่อยากให้ลงใจนะคะ อีกใบหนึ่งเป็น Finance and Career นะคะ เป็นในลักษณะที่แบบว่าเงินงานมีความสุขกว่าเยอะ อีกใบหนึ่งเป็น Soulmate นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมามันกระเฉาะมาเนอะแบบ คนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ก็เอ่อก็ดูดูกันไปยาวๆจะดีกว่านะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ กรกฎ ธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนแล้วก็เมษนะคะ โอเค เราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะ คนมีคู่คะ ขอดูหน่อยว่าในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย Magician โอ้โห เต็มครบรส ดีก็ดีสุด แย่ก็แย่สุด แม่หมอคิดว่าคุณกับคนกับคู่ของคุณเนี่ย คือแบบเหมือนมันมีเรื่องให้ต้อง คุยกันอยู่ตลอดเวลา หรือแบบบางอย่างบางครั้งคุณเจาะลึกลงไปในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เออมันไปเจอตอบางอย่าง หรือคุณส่องลงไปแล้วแบบไปเจออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาได้ไหมในอนาคตนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบกังวลอยู่ในระดับหนึ่ง หรือมันมีนิสัยบางอย่างในคู่ของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคเลยอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกแบบไม่โอเคจริงๆ แล้วแบบรวมไปถึงเรื่องคนเก่าๆในชีวิตเขาหรือคุณด้วยที่มีการวนกลับมาหรือเข้ามามีบทบาทในชีวิต แล้วทำให้แบบว่าเออความสัมพันธ์มันดูสั่นคลอนไปมากๆระดับหนึ่งมันมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่แบบเก็บไปคิดมากเก็บไปวิตกมากๆเลยนะคะอ่ะขอดูหน่อยว่าในเดือนกันยานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรเอ่ย ในเดือนในต้นกันยานะคะ Queen Coin แม่หมอคิดว่าคุณตัวของคุณเนี่ยจะพยายามโฟกัสเรื่องงานก่อน เพราะว่าเงินน่าจะไม่เหลือแล้ว <laughs> นะคะ อันนี้อ้างอิงจากตัวเองเลยนะคะ เงินแทบไม่เหลือแล้ว พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของงานก่อน เงินก่อน และ จะพูดว่ายังไงดีอะแต่เรื่องความรักมันก็แบบเป็นอะไรที่ดูรองลงไป เป็นอารมณ์แบบว่าอะเติมเต็มกันได้ก็ดี เติมเต็มกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้เงินมันเติมเต็มเราก่อนละกัน มันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย The Lover ถามว่ารู้สึกดีไหม รู้สึกรักไหม ก็รักแหละ เพียงแต่ว่างานเงินต้องมาก่อนนะพี่ <laughs> อะไรประมาณนั้นมากกว่า รวมไปถึงเรื่อง The Death เนี่ย Death Reverse ขอขยาย Death Reverse นะมาในเรื่องในช่วงต้นกันยายนคุณอาจจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับคนเก่าๆในชีวิตเขาแฟนเก่าคนคุยเก่า คนที่เคยมีบทบาทในชีวิตเขาได้มีการวนกลับมาในชีวิต แต่ประเด็นคือเขากลับมาเป็น The Empress และ Justice Reverse แม่หมอคิดว่ามันจะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์คุณหรือเขาก็ได้ที่มีการกลับไปพูดคุยกับคนเก่าๆ แล้วมันทำให้รู้สึก spark นะคะ ใช้คำนี้เลยนะ เพราะมันน่าเป็นห่วงมากเลยอะว่าเอิมเนี่ยคนเก่ามันจะมีการวนกลับมาอะไรประมาณนี้นะ ขอดูหน่อยนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ เอ้ยไม่ใช่คู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ หกถ้วย เขารู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณ The Hierophant เขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยอะหลายๆอย่างหลายๆครั้งเขาคิดแต่เรื่องดีๆเกี่ยวกับคุณเราจะทำอันนี้ให้ชีวิตคู่เราดีขึ้นไหมค่อนข้างที่จะรักคุณมากๆและถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะแบบค่อนข้างติด skinship ในระดับหนึ่งแต่ถ้าบางคนที่แบบมีการแยกกันออกไปคือแบบต้องไปตรงนู้นตรงนี้ไปทำหน้าที่ของตัวเองต่างที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดอะไรต้องแยกกันไปก่อนเนี่ยพูดเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากและอยากจะมาหาคุณมากๆเพียงแต่ว่าเรื่องงานต้องมาก่อนนะคะ Judgment Reverse มันเหมือนแม่หมอคิดว่าเขารู้สึกเหมือนคุณมีบางอย่างปิดบังเขาหรือคุณอาจจะทำตัวแปลกประหลาดออกไปแล้วทำให้เขารู้สึกแบบอืมก็อยากจะเชื่อใจไปก่อนรอดูสถานการณ์ไปก่อนดีกว่าแบบนั้นนะคะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา คุณเป็น Magician แล้วก็เป็น King Coin คุณมองเขา ว่าเขาเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ดีพอจนน่าจะแบบหยิบยกมาเป็นสามีหรือหยิบยกมาเป็นภรรยาแต่ประเด็นคือณช่วงนี้คุณอาจจะติดแตกนิดนึงไม่ค่อยอยากจะคุยอะไรกับเขาคือแบบมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆในระดับหนึ่งคือแบบคุณไม่รู้จริงๆอะว่าคุณจะไปหาคนดีๆแบบนี้ได้จากที่ไหนแต่ประเด็นคือแบบมัน ถ้าเทียบกับความรู้สึกในใจนะคะอันนี้ขอพูดจากความรู้สึกของตัวเองเลยนะจากหน้าไพ่ด้วยนะคะเพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วอ่ะมันมีการเก็บใครบางคนไว้ใน ความรู้สึก The High Priestess Reverse นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วว่าคือใครก็คืออาจจะเป็นแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าๆที่แบบว่าเนี่ยเขามีความเป็นเพจคอย ซึ่งแบบคุณพยายามที่จะแบบเก็บคนคนนี้เอาไว้ในใจแต่แม่หมอจะพูดอย่างนี้นะ คือคู่ของคุณในปัจจุบันเขาเป็นคนดีมากๆ แต่เขาไม่ใช่คนที่คุณรักนะจ๊ะมันเลยแบบจากหน้าไพ่จากความรู้สึกเลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งที่คุณแบบอยากจะหยิบยกมาเป็นสามีของตัวของตัวเอง แต่พอมองไปในความรู้สึกคุณไม่ได้รู้สึกรักเขาเท่ากับที่คุณรักใครสักคนหนึ่งในอดีต มันเลยทำให้แม่หมอรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณนะตอนนี้อาจจะแบบติดแตกนะคะ คือคบกับเขาทำไมก็แบบคบกับเขาแล้วก็กลัวว่าจะให้ความสุขเขาไม่ได้ ยังรู้สึกว่าการเติมเต็มของคุณอยู่ที่การเติมเต็มด้วยตัวเอง ยังไม่ได้ต้องการความรักหรืออะไรจากเขาขนาดนั้นนะคะอ่ะขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณไปจนถึงกลางกันยาจะเป็นอย่างไรเอ่ยโอ้โห คุณและเขามีความเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะ ทั้งคิงวานแล้วก็ควีนวานนี่คือแม่หมอสับไพ่แล้วนะคะ <laughs> สับไพ่แล้วนะสาบานได้คือสับบ่อยด้วยนะคะ ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้แหละว่าสับแทบจะทุกครั้งที่หยิบไพ่หนึ่งใบนะคะ อ่ะ คือถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นยังไง คือคุณและเขาหมายถึงคู่ในปัจจุบันนะคะ คู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าบางคนแบบไม่มี <laughs> บางคนแบบหลุดไปไปคิดถึงคนเก่าด้วยนี่ก็มีความเป็นไปได้อีกนะว่าคุณและเขามีความเป็นเนื้อคู่สูงมากๆ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมุติบางคนรู้สึกลังเลว่าหนูควรเลือกใคร รู้สึกเป็นเนื้อคู่ทั้งคู่ทั้งสองคนเลย ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะคะ เพราะมันคือสองไม้ เวลานะคะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นเมื่อ ใช้คำนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นด้วยระยะเวลานะคะ คุณอาจจะอยู่คุณณตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ฉันไม่ได้รักเลย แต่เขาเป็นคนดีมากๆ ก็เลยแบบอยากลองในความสัมพันธ์ เวลานะคะ จะทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นว่าคุณเลือกถูกแล้วนั่นแหละนะคะ ไม่รู้แหละว่าบางคนเลือกคนเก่า บางคนเลือกคนใหม่ ก็นั่นแม่หมอคิดว่าไปจนถึงกลางกันยาหลายๆอย่างจะทำให้ทุกอย่างดูชัดเจนมากขึ้นว่าคนคนนี้แหละนะคะ ที่คุณเพราะเหมาะที่จะเหมาะฝากชีวิตไว้กับเขาเนาะนะจ๊ะอ่ะขอดู Romance Angel หน่อยอยากบอกว่าอะไรคะ อ่ะ you deserve love นะคะ คุณเป็นคนที่เหมาะสมกับความรักนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเนาะ อีกใบหนึ่งเป็น Soulmate เห็นไหมจ๊ะ มีความเป็นเนื้อคู่สูงนะคะ แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่าแบบคนปัจจุบันไม่ใช่เนื้อคู่เลยค่ะแม่ คนเก่าต่างหากก็อ่ะให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะคะลูก <laughs> อีกใบหนึ่งเป็น Keep an Open Mind นะคะ ก็คือเปิดใจเนาะ เปิดใจแล้วเราดูสถานการณ์นะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ เมษ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก และก็พฤษภนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่าสถานะเก่าๆกันนะคะ คนเก่าแฟนเก่าคะ ขอดูสถานการณ์ที่ผ่านมาของคุณหน่อยเป็นอย่างไรเอ่ย เนี่ยพอมันเป็นคลิปราศีตัวเองอะ่ะ มันก็จะแบบยาวนะคะ <laughs> คนเก่าแฟนเก่านะคะ ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา เหี้ยอ๋อแฟนทักมาไม่มีอะไรนะคะอ่ะ <laughs> อ่ะไม่มีถ้าเผื่อไม่มีใครรู้แม่หมอมีแฟนแล้วนะคะ อยู่ดีก็มีแฟนแบบงง <laughs> โอเคมา คนเก่าแฟนเก่าสถานการณ์ที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย ขอพูดเลยนะคะว่า The Sun นะคะ The Sun ถ้าสมมติใครที่รู้สึกว่าไม่สามารถ move on จากความสัมพันธ์นี้ได้ อืม The Sun มาแล้วนะคะ มีโอกาสที่คุณได้ทำได้ move on นะคะ บางใช้คำนี้ดีกว่า บางคู่บางคนนะคะ มีการได้ move on แล้วได้ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับผู้อื่นแล้ว แต่ถามว่ายังคิดถึงคนเก่าอยู่ไหมก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ ยังไม่สามารถปลดระวางคนนี้ออกจากใจได้ คือคุณอาจจะงงๆอะว่าแบบว่าเออเราก็มีความสัมพันธ์ใหม่แล้ว มีคนคุยใหม่แล้ว มีแฟนใหม่แล้ว แต่ก็ยังแบบทำไมยังเอาคนเก่าออกจากใจไม่ได้วะทำไมแบบบางทียังเก็บไปฝัน บางทียังแบบนึกถึงอยู่นะคะ แม่หมอก็ถามตัวเองเหมือนกันว่ามึงเป็นอะไรก็มีแฟนใหม่แล้วจะเป็นอะไรล่ะนะคะ งงตัวเองเหมือนกันอ่ะขอดูหน่อยว่าในเดือนในต้นเดือนกันยาความสัมพันธ์คนเก่าแฟนเก่านะคะ เป็นอย่างไรเอ่ย The Death Reverse นะคะสำหรับบางขอพูดแบบรวบรัดเลยนะกันนะในช่วงเดือนในช่วงต้นกันยามันมีแนวโน้มแหละว่าคนเก่าๆของคุณนะคะ ที่น่าจะคิดถึงและถามถึงหรืออาจจะไม่ใช่คนที่คิดเลยก็ได้ มันจะมีการวนกลับมาค่ะ มีการวนกลับมาได้พูดคุยกันแต่พูดเลยว่าให้ระวังใจไว้นิดหนึ่งเพราะเขามีความเป็น King Sword นะคะ และคุณเป็น Queen Sword คือคุณอะจะตอดรับขับสู้เขาอย่างดีมากๆ คือแบบอุ๊ยกลับมาหล่อดีใจจังอุ๊ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ในขณะที่เขากลับมาเป็น King Sword เลยนะ คือถือดาบมาพร้อมปาดคอคุณตายได้เลย คือเขาจะมีบางอย่างหรือแบบมีการกระทำบางอย่างที่เมื่อคุณกับเขาได้มีการวนกันกลับมาแล้วแบบถ้าสมมติได้มีตรงไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหรืออะไรบางอย่างมันจะมีกระการกระทำบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อีกแล้วบอ <laughs> มันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยคือทำไมเมื่อกี้ต้องสตันวะมันจะเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยอีกแล้วอ่ะมันเป็นความรู้สึกแย่อีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะทำไมแบบจะมีการกลับมาทั้งทีทำไมต้องทำอะไรแย่ๆแบบนี้นะคะก็ไม่รู้หรอกบางคนอาจจะแบบเรื่องของคำพูดเรื่องของทัศนคติเรื่องของแบบการตบตีก็ถ้าบางคู่เป็นอย่างนี้ก็พอนะคะเลิกอะไรแบบนี้แต่มันเป็นสิบดาบเลยนะคือมันจะทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบเอออยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องกลับมาคุยกันหรอกอะไรแบบนี้จะดีกว่านะคะ ขอดูหน่อยว่าคู่ของคุณนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณคนเก่าแฟนเก่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณ อุ้ยคิงซอดคือเขารู้สึกว่า เขาอะ เขายังรอคุณอยู่และเขาแบบเป็น Hierophant <laughs> คือเขารู้สึกว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งนะที่แบบก็ดีอ่ะ <laughs> เขาเป็นเขาคิดว่าเขาเป็น Hierophant อะความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เออ <laughs> มันมี Knight Sword King Sword นะคะเขารู้สึกว่าคุณเองก็คงมีกำแพงกับเขาแหละแต่แบบเหมือนแบบลักษณะภายนอกนะคะหรือแบบเรื่องมโนเขาอาจจะมโนไปเองก็ได้ว่าแบบเออคุณคงมีกำแพงกับเขาเพราะฉะนั้นแบบฉันจะกลับไปดีไหมเขาเป็น The High Priestess Reverse นะคะคือความรู้สึกของเขามันเป็นอะไรที่แบบเขาอยากจะแบบเขาอาจจะมีการโพสต์หน้าวอลแบบเออยินดีด้วยสำหรับบางคนที่มีแฟนใหม่แล้วนะคะยินดีด้วยนู่นนี่นั่นขอให้มีความสุขแล้วแบบเราไม่เป็นไรหรอกอะไรประมาณเนี้ยคือมีการเพ้อพรรณนาอยู่หน้าเฟซหน้าวอลอะไรก็ว่าไปแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าแบบอืมคุณคงไปไกลจากเขาแล้ว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา แม่หมอก็พอตั้งสถานะว่าคบกับแฟนใช่ไหม <laughs> คนเก่ามันก็มากดไลค์นะคะ <laughs> แม่หมอก็เลยโพสต์ story ประมาณว่าตอนเราจีบคุณอะทำไมคุณคุณเป็นคนที่ไม่เลือกเราเองหรือเปล่าแล้วตอนนี้จะมาโวยวายอะไรคะเพราะว่าปกติมันจะชอบแบบโพสต์แซะแม่หมอนะคะคือมันเป็นโรคนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปชอบคนแบบนี้ได้ยังไงเอะอะเอะอะเป็นแซะกูนะคะคือมันแซะจริงๆอะขอเล่านิดนึงคือแบบแม่หมอไปส่องเฟซเขาใช่ไหมแล้วแบบไปเจอโพสต์หนึ่งที่แบบว่าเหมือนมันจะแซะเล็กๆๆเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะซึ่งแม่หมอเป็นคนไปจีบเขาเขาไม่เอาแม่หมอเองแม่หมอก็เลยแบบว่าอืม ก็เข้าก็เลยโพสต์หน้าวอตืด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 นะคะทีนี้ก็นอนตื่นเช้ามาก็คือใจอยากไปส่องเฟซเขาไปส่องปุ๊บคือเขาโพสต์หลังจากแม่หมอห้านาที คือเป็นอะไร <laughs> แล้วคือแบบโพสต์ในทำนองเดียวกับแม่หมอแล้วก็เป็นเชิงแซะด้วยนะคะ ต้องการอะไร ต้องการอะไรคะอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณเป็นสองดาบอะพอ คุณยังผูกพันกับเขาอยู่เหมือนที่บอกไปคือคุณยังรู้สึกว่าคุณกับคนเก่ามันกลับไปเริ่มใหม่ได้แต่ด้วยความที่คุณบางคนนะคะคนเก่าแฟนเก่าคุณมีคนสถานะใหม่แล้วคือมีคนใหม่ในใจเรียบร้อยแล้วเริ่มต้นใหม่ไปแล้วมันเลยทำให้แบบว่าโอกาสที่จะได้กลับไปหาคนเก่ามันยากแต่ถ้าถามว่ายังคิดถึงอยู่ไหมก็คิดถึงอยู่เนาะอ่ะขอดูหน่อยค่ะว่า สถานการณ์ของคุณและคู่ของคุณ คนเก่าแฟนเก่านะคะ ไปจนถึงกลางกันยาจะเป็นอย่างไรเอ่ย The World ก็ยังคิดถึงกับคนเก่าอยู่แหละนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องไปข้างหน้าได้แล้วอะเนาะ คุณอาจจะแบบเริ่มมองว่า มันจำเป็นที่จะต้องไปข้างหน้าแล้วแหละ มันคงไม่สามารถทำอะไรได้มากขนาดนั้น ขอแบบไปเรื่อยๆเหนื่อยๆ แล้วแบบถ้าเป็นบางคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่แม่หมอคิดว่าคุณก็ยังคงต้องใช้เวลา move on มากกว่านี้นะคะ ใช้เวลาที่จะแบบเออเติบโตไปมากกว่านี้สำหรับใครที่มีการกระโดดกลับไปหาคนเก่าแล้วทำให้รู้สึกว่าเออไม่ควรกระโดดกลับไปเลยแม่หมอคิดว่ามันก็ต้องใช้เวลาที่จะต้องเยียวยากันใหม่อีกรอบหนึ่งยาวๆอีกนะคะ แต่ The Sun มันขึ้นมามันมีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับคนใหม่หรือคนเก่าอาจจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วทำให้คุณสามารถ move on ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันถึงจุดนั้นแล้วแนะนำให้เปิดใจนะคะ คุณถ้าคุณจะเปิดใจเพื่อกลับไปหาคนเก่าแม่หมอไม่ว่าอะไรเลย เพียงแต่ว่าให้เวลาตัวเองได้เรียนรู้นะคะอ่ะละ Romance Angel อยากบอกว่าอะไรเอ่ยอ่ะ unrequited love นะคะ ความรักที่ไม่สมหวังเนอะก็นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรว่านอกจากถ้ามันไม่สมหวังก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ขอให้รักตัวเองไปก่อนดีกว่าเนาะ อีกใบหนึ่งเป็น romantic love เอ่อ romantic feeling นะคะ ความรู้สึกโรแมนติก คุณอาจจะแบบไปโรแมนติกกับคนใหม่ หรือโรแมนติกกับคนเก่าก็ไม่รู้แหละ แล้วแต่คุณนะคะ อีกใบหนึ่งเป็น codependency คือการต้องพึ่งพากันก็ยังตัดกันขาดไม่ได้บางคนคืออยู่ที่ทำงานเดียวกันนะคะ หุ้นกันบัญชีเดียวกัน <laughs> อะไรแบบนี้มันก็เลยแบบยังติดเรื่องนี้อยู่เนาะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ คือราศีมังกร กุมและก็กันนะคะ มังกรกุมกันเนาะโอเคจบแล้วนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ